คุณหมอคะ ทำไมบางคนทำโปรแกรมฟิลเลอร์แล้วดูปลอม ดูไม่เป็นธรรมชาติคะ
การดีไซน์การรักษาของคุณหมอแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แล้วก็หน้าคนไข้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเราวางแผนการรักษาดีๆอะค่ะ ส่วนมากมันจะออกมาดูเป็นธรรมชาติ จริงๆแล้วคนแทบจะไม่รู้ว่าเคสนั้นฉีดฟิลเลอร์มา เพราะมันจะมองไม่ได้เห็นก้อนไม่ได้เห็นอะไร ส่วนมากที่หมอเจอนะจากประสบการณ์ที่หน้าดูแปลกก็เพราะว่ามันเกิดการเติมฟิลเลอร์ไปเรื่อยๆ ภาวะทางการแพทย์เขาเรียกว่า overfill คือเติมมากเกินไปจนเกิดภาวะหน้าล้น ซึ่งหน้าล้นมันไม่ใช่แค่เห็นแล้วมันดูปลอมอะแต่ว่ามันทำให้ anatomy โครงสร้างใบหน้าของเขา เวลาที่เขาแสดงอารมณ์เขายิ้มเขาหัวเราะมันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนปกติของเขาอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกขัดขัดกับใบหน้าตามธรรมชาติ เราจึงรู้สึกว่าเขาปลอม แต่อยากพูดคำนี้ เพราะมันคือการบูลลี่คนอื่น คือหมอว่าความงามในมุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อยู่ที่เขาชอบอะไร คือบางคนเขาอาจจะชอบหน้าอย่างนี้ก็ได้ หมออยากจะบอกว่าการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ มันเป็นเหมือนศิลปะร่วมกับหัตถการทางการแพทย์ ฉะนั้นเราชอบหมอคนไหน ชอบฝีมือเทคนิคของหมอคนไหนให้เลือกหมอคนนั้น ที่เห็นบางเคสส่วนมากเกิดจากการเปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆดูตามโปร มันคือการเติมแบบไม่มีแผนการอะไรทั้งนั้น มันก็จะออกมาไม่เป็นธรรมชาติ
แพทย์หญิงอทิตา อินวงศ์ หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางรังสีวินิจฉัย หัตถการอัลตราซาวด์วินิจฉัยโครงสร้างใบหน้า ออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์และยกกระชับปรับรูปหน้า